สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้คำโตยครับไอ้หนิง
สวัสดีครับชินกรชาแนล
ครับผม ครับคำโตย ชาแนล มื้อนี้เขาว่าหยังกันครับไอ้
นี่หนีซ้อมออกว่าทั้งหลัง
สิเป็นหยังว่าหยังไม่หยังครับ
มาเบิ้งหมองไส้เบ็ดพี่น้องนี่เบิ้งเบิ้งบรรยากาศ
โอ
เป็นตาไส้เบ็ดที่ดี้เบิ้งข้างข้างทั้งมันก็เป็นหน้องสระ ข้างหลังเจ้า
เป้าหมายคือหยังไง
เป้าหมายคือลักไส้เบ็ดปลาลุน น้าปลาลุน
เป้าหมายคือให้หน้าเรื่องหม่องใดครับผม
เป้าหมายนี่ให้นาก่อน ให้นาก่อนแรกนี่เป็นตาไส้อีหลีเด้พี่น้องมัน
อืม
บรรยากาศดีดีเด้
เสียงกบเสียงเขียดเนาะ
เหมือน
โอ
อันนี้อยู่หลังออฟฟิศมาหน่อยเดี๋ยวพี่น้อง
้ โอ
เพิ่นนั่นซ้อมโช้ว์อยู่ เขาก็เลยลอยออกมานี่มาเบิ่งบรรยากาศ ย่างมันหลังออฟฟิศน้อยเดียวแบบ มันจะเป็นที่ตรงคำตรง ตรงออฟฟิศมาวันนี้จะเป็นของบอสแพรวพราวของยายทวด
อ่า
ข้างทั้งนี้เป็นของปารุนเป็นพี่น้องของ
ครับผม
อ่า แพรวพราวนะครับบอสแพรวพราวนะถ้าพี่น้องติดตามใน YouTube เพิ่นก็จะเห็นอยู่ดอกบางนี้นะครับ นี่ครับน้าเราเป็นตาไส้ มาขออนุญาตเราไส้พี่น้อง
อืม
ขออนุญาตเราไส้เบิ้งมือนี้มันสิค่ำแล้ว เบิ้งมืออื่นก่อนเย็นไปขอเบ็ดช่างหน่อยมาพี่น้องขอเบ็ดขาเงียมาใส่ตะเวนเอาซ้อมแล้วเออกลับมาพักมายาม พ่อให้พี่น้องได้เบิ้งคลิปพี่น้องครับที่แรกไว้ใส่มือนี้มาขออนุญาตแล้วก่อนนะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งช่างหน่อยเข้าบ้านแล้วอ่านแชทไปเมื่อกี้เราบ่ตอบแชทพี่น้อง
คิดว่าสิมีบ่ไอ้เฮา
มันต้องได้ไหม
เบิ่งลาดเลาแล้ว
ผลดีปานนี้เนาะ มันต้องมีป่าแล้วนะเมื่อนั้นเขาก็รอบแรกบ่กินเขาก็ง่ายใส่ใส่สาเพิ่น
ครับ แม่นบ่หม้องนี้บ่ไอ้นี่บ่ข้างหลังนี่บ่
สาหลายหน่วย
เป็นแผนแม่นบ่ครับนี่เป็นแผน
แผนเอาเป็นแผน ใส่ติดออฟฟิศก็ได้ มันมีอยู่วงนึง
<laughs> โอ้เป็นแผนเป็นแผนโอ้
เออ บรรยากาศโดยรอบ
โอ้โหป่าไหม
คุณอาเสียงปลาไหม
ไอ้เดี๋ยวดิ
นั่นละยังไงอยู่นี่วะ
ได้นะได้นะ โอ้เสียงกบเสียงเขียด
สุดยอดอีนี่ นี่ติดออฟฟิศเลยพี่น้องไม่ได้ยกไก่ได้ยางมาเลยนี่ เดี๋ยวมือมือนี่ล่ะมืออื่นเดี๋ยวเบิ้งคลิปเลย
ครับผมฝากติดตามนะเด้อครับพี่น้อง
ต้อยพาเพิ่นไปยางไปเบิ้งพุ่นน่ะพาเพิ่นพา เอฟ ซี ยางไปเบิ้ง
ปลาลูกก็ปลาลูกไอ้ ปลาลูก
เดี๋ยว
ครับ
พุ่นน่ะบรรยากาศบางทีไส้เขาซั่นน่ะ
บรรยากาศครับทงหน้าครับ โอ้ มีคักมีแน่ครับผม มีหอดกล้วยด้วยไอ้ ฮะ
นี่แล้วบ่
กล้วยด่างก็มี ด่างแบบว่ามันเหลืองมันสิตายแดงนะว่างั้นนะ <laughs> ครับผม โอ้เป็นตาใส่ดีครับ ครับ โอ้ย มีหอดใบไผ่ยังก็ไอ้ใบไผ่ด่างบ่
ไปดังอ่ะได้ว่าถามมันต้องขายได้บ่
ใบไผ่ด่าง กะพ่อขายได้บ่ครับพี่น้อง ไม่ ไม่ไผ่ด่าง คือจังกล้วยด่างเนาะ เตรียมมาอย่างดีเด้ก็บางนิ่งนี่ว่าสิร่องใส่กันว่าสิร่องกันเด้นี่ นี่ เอาผู้ละหลังเลย ไอ้ เอาผู้ละหลังเลย
มืออื่นดีกว่ามืออื่นดีกว่ามืออื่นดีกว่า
อ่า ยันบ่ครับ
เอามืออื่นมืออื่นจังกว่า
ว่าไผเป็นไผเล่นบ่ครับ
แมน
เอาผู้ละจักหลัง
พูดละสิบหลังพอไม่ต้องอะไร
โอ้ย บรรยากาศอยู่ทุ่งนา หลังออฟฟิศ กำลังจอบเบิ่งอยู่พี่น้องว่าหม่องใดเป็นตาลงใส่รอสาเล่านะ อันนี้ว่ามันกล้วยด่างเด้อพี่น้องกล้วยเหลือง อันแบบนี้นี่มีพี่มีมีพี่น้องผู้ใดสนใจบ่ครับนี่ ว่ามันกล้วยด่างนี่มันใกล้สิตายแรงครับนี่ เราเบิ่งครับชมโอ้บรรยากาศเย็นสบายครับ โอ้เย็นสบายครับพี่น้อง ลงทงลงทา ครับ ครับผม มา มาเบิ่งไม้ครับ กับพี่หนิง พุ่นไอ้หนิงแล้วย่างเป้าไก่ก้อนผมมาเบิ่งลาดเล่าย่างไปก้อนหมูเด้อ พุ่น เป้าไปครับ ขนาดขาบ่ดีแล้วนี่ ครับผมพี่น้องครับฝากติดตามนะครับเด้อครับช่องคำโตยชาแนลนะครับผม กดแชร์กดไลค์ได้ครับ สามบ่ได้นี่คือบ่ได้ก่อย นี่บ่ โอ้ยผมบ่ไหวหรอกครับ เป้าหมายก็คืออยู่นี่แหละครับไกลไปก็ได้ ครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับพอกันไหมได้ครับแล้วไปซ่อม มันจริงครับผม
หลังจากเขาไปเบิ่งหม่อง ใส่เบ็ดแล้วพี่น้องเป็นตาอยู่
เป็นยังไงไอ้
คืออยู่ดิ
คือหม่องสาหรือหม่องไห้หน้า
แต่ คือหม่องสา <laughs> หม่องให้น้ำว่าไดเขาก็ย้ายเบ็ดมาเบ็ดบ่หลายหลังดอก
เป็นบ่ไอ้
อืมให้คลิป เอฟ ซี เบิ่งซื่อ อาจารย์สันว่า
อาจารย์สันครับอาจารย์สันสุดรอบ
อาจารย์สันว่าวัด
มีสองบ่มีสองบ่
ว่า ว่าถ่ากินปลาว่าซั่นว่า
เออ
คนหนึ่งบ่ทันได้ใส่อยู่ถ่ากินปลาเหรอ
ได้หายังมาไว้แล้วได้หาเครื่องมาไว้แล้ว
เออมื้ออื่นเจอกันสำหรับ
เจ้าเจอไฟล่างตาเนี่ย
มื้ออื่นเขามีเวลาซ้อมอีกมื้อนึงพี่น้องแต่ว่าก่อนที่ซ้อมเดี๋ยวจะไปพักเป็นก่อนเนี่ยตั้งเขาพักกันสิเดี๋ยวจะพาอาจารย์ต้นไปยามสิบหลังยี่สิบหลังยามบ่โดนนะพี่น้อง
แก้มือวะ
พรุ่งนี้จะให้ช่างน้อยเตรียมเบ็ดนะครับผมคุยกันแล้ว บ่เอาหลายหลังเอาแค่เก็บบรรยากาศแรงๆเก็บบรรยากาศให้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ
พี่น้องเบิ้งเนาะครับ
แม่นพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศคิดฮอดบ้านเด้
แม่นครับ
อืม เพิ่นจะได้ คิดฮอดบ้านนะนะแบบ บ่มีถามมามีหยังเฮ็ดบ่มีแต่ว่ามันคือสิใส่เบ็ดซื่อๆ
แม่นครับ
หาคอนเทนต์ให้อาจารย์โต้ยเฮ็ดพอได้ถ่ายคลิปพี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องก็จะเห็นเนาะอาจารย์โต้ยถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องผมว่า มันเป็นตามมีป่าอยู่เพราะว่าน้ำแถวนี้มันก็ดีอยู่เด้ฝนดีอยู่เนาะเนาะ
แม่นครับอุดมสมบูรณ์ดีครับ
อุดมสมบูรณ์แล้วก็สระเพิ่นหลายหน่วยเด้พี่น้องข้างหลังนี่ สระปลาลุ้นสองหน่วยสระบอดอีกสามหน่วยพี่น้อง
บอกตรงๆไอ้ไม้ให้หน้าหรือไม้สาครับ
ให้น้ำว่าได้เขาใหญ่ใส่สาพี่น้อง <laughs> ไม่ให้น้ำว่าได้เขาใหญ่ใส่สาเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
ใช่ใหญ่ใส่สาแล้วกัน มันบ่คืออีหลีเขาก็ซื้อปลา <laughs> นี่เด้ปลาเจ้าก็มีเหรอ
เดี๋ยวผม
ปลาจันต้อยก็มีพี่น้อง ปลาจันต้อยแล้วก็มีว่ายากว่ายากนะครับว่ายากเลย
ใส่เบ็ดใส่เบ็ดกบพร้อมนี่
ใส่ได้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 เบ็ดกบอ่ะ
ได้ได้บ่เบ็ดกบบ่
ได้ได้ได้เบ็ด
ครับผม
บ่เบ็ดกบใส่บ่ยากได้พี่น้องเขาเขายามเบ็ดปลาไป กบเต้นลงมาในเขาเอาเบ็ดปลานั่นแหละมัดปัก อีหลีมีสูตร
อืมชุดนี้ได้มาครับ
สูตรบังสูตรบังช่าง
ได้ป่ะครับ
ได้
เออ
มันมันกินเด้อ
เนี่ยถ้าบ่กิน
มันมันกินก็แล้วไป
ก็แล้วเลย
รอติดตามพรุ่งนี้คลิปของอาจารย์โต่ยชาแนลนะครับผมว่า เขาเห็นภารกิจใส่เบ็ดอยู่หลังบ้านบอด หลังออฟฟิศพี่น้องนี่ทั้งนี่เบิ้งไปย้ำขึ้นมันจะเป็นหน่วยเป็นสระเลยจากสานี่ไปพี่น้อง เลยจากสานี่ไป
ปลากระทิออกจากสานี่บ่
แม่นป่าออกจากสานี่แหละมันมีสาไตหน่วยนี่ไปอีก แล้วของปลาลุ้นอยู่ข้างๆนี่อีกพี่น้องเนี่ย
บางเว้นไปขอเพิ่นเนาะครับขออนุญาตเพิ่น
ไปขอขออนุญาตเพิ่นนะพี่น้องเพราะว่ามัน เขาก็ใส่บ่แม่นว่าใส่ไปหยังดอกใส่ไปไว้ถ้ากินนี่ละ
แม่นครับ
ใส่คันได้เขาก็สู้กันกินพี่น้อง
แม่นครับ
บ่ได้ใส่ไปขายดอก <laughs> ใส่ เอฟ ซี เบิ้งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นกลับบ้านบ่ได้สองปีแล้วเด้
แม่นครับ
หลังคนกลับบ่ได้สองปีแล้วพี่น้องย้อนโควิดอย่างเดียวเลยนะครับผม
บ่ได้เห็นแต่ว่าบ่ได้มาแต่ว่าเห็นที่ว่าเห็นเอ่อบรรยากาศเออก็ดีใจ
เออเห็นบรรยากาศบ้านเราเออเห็นบรรยากาศบ้านเราก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเก็บบรรยากาศนี้ไปฝากขอบคุณเอฟ
ชื่นใจนะครับเออ ครับผม
ซี ทุกท่านที่ให้การติดตาม อาจารย์คำโต่ย ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่าน โดยเฉพาะอาจารย์สันนะครับผม
ยันสันว่า
ไม่มีช่องนะผมแต่ว่ามี
รถเรา
Facebook นะครับ ชื่อ
ซื้อหยังเพชรเจ้า
เฟซเฟซบอกครับ
เออ
ซื้อหยังเพชร
สันเศร้าบนสันเศร้าครับ
เจ้าเพชรเจ้าของยังมูจักอยู่
สันอุบลสายสาวโอเคพี่น้อง
ตกใจครับ
ขอบคุณทุกคนทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมด้วยการติดตามอาจารย์โต่ย
ตื่นตื่นกล่อง
ชาแนลนะครับผมและกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผมคลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด็ดแน่นอนครับผม
ครับ เจอเลยเจอเลยครับขอเจอเลยพี่นิ้งเนี่ยสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ